สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Winner Racing นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาให้ดูฝาเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ หลอดตรง ลูก ห้าสิบเก้า มิล วาล์ว สามสิบ ยี่สิบหก นะครับ อันนี้เป็นของลูกค้าเป็น สาม อา ลูก ห้าเก้าชักห้านะครับ ก็ลูกค้าส่งฝาก็ส่งลูกมาให้ทำนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้เป็นลูกสูบนะครับ ก็หลบจากของลูกค้าที่หลบมาแล้ว แล้วก็ปาดให้นะครับ อ่า นี่นะครับ จะเป็นหัวนูนอย่างนี้นะครับ ก็อันนี้ถึงให้เรียบร้อย นี่นะครับผม โอเค ลูกสูบ ส่วนอันนี้จะเป็นฝา นี่นะครับ เรียบร้อย แล้วก็เปิดไล่ อ่า ซีซีเบ้าให้เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน มาตรงนี้แล้วกัน อ่ะ นี่นะครับ ก็เรามาให้ดูภายในกันว่ามันเป็นยังไง ว่าโอเคไหมนี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ลูกค้าให้ผมเปิดพอร์ตให้ด้วยนะครับ ก็จัดแจงให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับผม อ่า ส่วนสำคัญ อ่า สำหรับนักเปิดพอร์ตนะครับ อย่าลืมเหลือพื้นที่ อ่า ของเนื้อใต้ล่างของบ่าวาล์วข้างบนไว้นะครับ ไม่งั้นเนี่ย บ่ามันจะทรุดตัวได้นะครับ แล้วทีนี้เนี่ย มันจะรั่วนะครับ ทั้ง ไอ ดี และ ไอ เสียนะครับ ไม่ใช่ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เราอย่าลืมเหลือมันไว้ เหลือมันไว้สัก อ่า สองมิล สองมิลนิดๆก็โอเคนะครับ ก็ยังดีกว่าไม่เหลือนะครับผม อ่ะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนี่เศษยังหล่นเต็มอยู่เลย ก็ผมยังไม่ได้ล้าง อันนี้ก็ทำเกลียวหัวเทียนให้เรียบร้อย อ่ะหลังวาล์วกดกดเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวตัดดอกวาล์วเดี๋ยวเราจะเซตหลังวาล์วไปให้ แล้วก็ส่งไปให้ลูกค้านะครับ ก็อันนี้เราก็ทำการใส่แคมของทางร้านเราเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะวัดระยะให้แบบพอดีนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงครับผม ว่ามันใส่ไม่ได้นะครับโอเค ก็ให้ดูคร่าวๆได้ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นลูก ห้าสิบเก้า มิล ลูกหัวนูนก็คือลูกโซนิกไซส์ร้อยนะครับ แล้วก็คำนวณซีซีเบ้าเรียบร้อยแล้ว คันนี้ใช้ อี แปดห้า นะครับ ก็เต็มที่เลยครับผม ใส่กับชุดนี้นะครับ เรือนนี้ได้เลย นี่เป็นเรือนเดิม ปากสามสิบนะครับ ใบสามสิบมิล ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า เลขมันจะอยู่ ข้างในนะครับ อ่ะนี่นะครับ สามสิบมิล โอเค ไม่รั่วนะครับ นี่นะครับ ไม่มีแสงนะครับอ่ะโอเคครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับงานฝา อ่ะจะงานฝางานเสื้อก็ส่งมาทำได้นะครับ ก็ถ้าสนใจส่งมาทำหรือซื้อขาดก็ติดต่อทางเพจผมได้นะครับ เพจผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับสามารถเข้าไปดูได้นะครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้ผมฝากกดติดตามกดแชร์กดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ